แล้วคือแล้ว ตามคือแล้ว เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายเฮ้ยเล่นมีหน่อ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 ย STAR เล่นมีหน่อยมึงกือแล้วมึงกือแล้วมึงกือแล้ว
มันเล่นรักเล่นนะ
มึงไหวเว้ยมึงทำได้มึงทำได้สมาธิสมาธิฟังกันเยอะ
มาแล้ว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 
ไอตัวนี้น่าจะวาง EMP นะ ไม่เป็นไรไม่ต้องให้มันวางให้มันวางไปให้มันวางไป
ทำแกงฉีกน้ำเมี่ยงใส่หีแหม่ม
มาเล่นข้างหน้านี่นะ มาเล่นหน้าแลนนะพอเซ็ตหมดแล้ว
หน้าแลนนะเพื่อเรา เล่นเราเล่นหน้าแลนนะเราเล่นหน้าแลนนะ
มาเพื่อนบัมเลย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 แล้วลงหน้าแลนนะเว้ย
ไปหน้าแลนไปลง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 หน้าแลน
หน้าแลนหน้าแลนหน้าแลนเล่นดี
ไปเพื่อนขึ้นไป
เอ้าทำไมรถเล่นกันมา
เฮ้ยกูเล่นกันมาวะ
ไอ้เหี้ยใส่เวทย้อนกลับ
ฝันไปฝันไปนิดเดียว มาว่ะไอ้เหี้ย มันอยู่หน้าแลนเราเยอะมันอยู่หน้าแลนเราเยอะเฮ้ยมาหน้าแลนมาหน้าแลนดิ
แลนเพื่อนหน้าแลนหน้าแลน
เฮ้ยขยับมาหน้าแลนเฮ้ยพวกมันลงแล้วนะมัน เฮ้ยมาลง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  ลงได้นะมันลงแล้วนะ
นี่ต้องมาหน้าแลนนี่
กดตัวข้างหลังหน่อยกดตัวเพื่อนลงหน้าธนาคารลงหน้าธนาคารเพื่อนหน้าธนาคารเลย
ธนาคาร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 
ปืนมันอ้อมหลังบ้านนะปืนมัน
ว้าไปเนี่ย
มากเฮ้ยลงมากติงมากหน้าธนาคารไหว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 
มึงทำได้เว้ยมึงทำได้
รีบเซตเพื่อนรีบเซตรีบเซตมามารวมกันเพื่อนมารวมกันมารวมกันมารวมกันเราไหว
พี่หน่อยหลังบ้านมาหน่อย
เอาดิเอามาดิไอ้ฟ้ามึงเอามาดิ
ใครปืนอ้อมหลังบ้านมาเยอะนะระวัง
ปืนมาเล่นแนวหน้าหน่อยปืนมาเล่นแนวหน้าหน่อยปืนมาเล่นแนวหน้าหน่อย
สวยเพื่อนสวย
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
เฮ้ยปืนไปเล่นข้างหน้าหน่อยปืนไปเล่นข้างหน้าหน่อย
แนวหน้าหน่อย
ปืนเยอะบ้านเราปืนเยอะ
เฮ้ยลงหน่อยเพื่อนลงหน่อยใครอยู่บนรถ
บ้านมาหน่อยมาหลังบ้านมาหน่อยปืนมาสิ
กด J นะกด J ปิดชื่อวอกด J ปิดชื่อวอนะตัว J นะตัว J ตัว
เฮ้ย EMP เฮ้ย EMP ปักตรงไอ้นี่หน่อย
เฮ้ยโทษฟ้า
ปักแยกหน่อย
ไอ้เหี้ยทำยังไงก็ทำไม่ตายชนแล้วเพื่อนชนแล้ว
ว่าปีไปเถอะกูเข้าไปเล่นในไฟละไปเล่นในไฟละ
ตีไปฟ้าตีไปตีไปตีไป
หลังบ้านมาหน่อย
ขออีก
มันอยู่แลนเยอะ
ระวังมันเอาศพเพื่อนออกนะ
นี่
มันล้ม
ตัวนึง
ไปยิงหลังบ้าน
ขึ้นมาฟ้า
เราเยอะนะหลังบ้านเราเยอะนะรถกดพี่รถกดรถกดระวังปืนมันพี่ มันจะลงกับตัวเพื่อนพี่ต่อมันจะลงกับตัวเพื่อน
เฮ้ยกูโดนยิงหน้าแดงฟ้ากูโดนยิงหน้าแดง
ตรงไหนบอส
เอ้ารถกูเป็นไรอ่ะ
เราหลังบ้านเราหลังบ้านเรา
บ้านเราบ้านเราสี่แยกสี่
โอ้โหตก
สามแยกสามแยกปืนลนสามแยกปืนลน
มันล้มดึงศพเพื่อนนี้
ช่วยอยู่หลังบ้านเรามันเยอะนะ
ปืนหมดเลยมาหน่อยเพื่อนมาโดนEMPหมดเลยโดนEMPหมดเลย
ติดบนรถอะลงไม่ได้
ชุบแล้วยิงมา
เล่นไม่ได้เลยว่ะมันค้างหมดเลย
ไม่ได้เลย
ซ้ำมันดิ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 
ไม่ได้พี่ติดบล็อกที่อะไรไม่รู้เนี่ย
ตีได้ปะกูก็ตีไม่ได้กูก็แทงไม่ได้
ดึงเพื่อนไปหน่อยพี่
ที่อะไรวะ
เรื่องเซิร์ฟใช้คอมร้าน
มันชุบขึ้นนะพี่พี่ต๊อดเข้าไปเลยพี่เข้าไปเลยพี่
ชิบหายเลย
ไม่ได้
ได้เลยพี่ไอ้เหี้ย
ไอ้กูตีไม่ได้เป็นที่อะไรวะ
ล่วงปืนล่วงไอ้ฟ้าปืนมันล่วงปืนมันล่วงสองตัวบ้านเนี่ย
เราเพื่อนออกฝั่งขวามันเอาเพื่อนออกฝั่งขวา
ไปหน่อย
มันเอาเพื่อนออก
หลังไปหน่อยเพื่อนดูหลังไปหน่อยเพื่อน
หลังไปหน่อยนะมันเอาเพื่อนออกไปแล้วนะ
มึงยิงปืนบนรถมันดิ
พี่ต๊อดพี่ต๊อดหันหลังหน่อยพี่ล้วงโดนล้วงหลังพี่ต๊อด
รถตัวกูเป็นเหี้ยอะไรนะ
ไอ้หน่อยขอกลางไฟหน่อยกลางไฟหน่อย
ปืนมาอยู่ข้างในแลนนะข้างในแลนคันนึงพี่ต๊อดข้างหลังพี่ต๊อดข้างหลังบนรถคันนึง
ตอนหลังพี่ต๊อดหลังพี่ต๊อดหลัง
ในแลนเราในแลนเราคนนึง
ไม่ทะลุมาหลังไฟมาได้บ้าทะลุมาหลังไฟได้บ้าเพื่อนโดน
ไฟมันรีหมดแล้วนะไฟ
เฮ้ยมันรีหมดแล้วต้องเอาศพออก
เอาผมเข้าในไฟนะ
ได้เข้าไปเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวยิงให้ปืนจับมันหน่อยดิ
คือล้มอยู่
ยับเลยพี่
สายฟ้า
เพื่อนโดนเอาศพออกนะคมดาเห็น
เพื่อนโดนเอาออกเพื่อนโดนเอาออก
ต้องตามกลับมาต้องตามกลับมา
ผมลบไม่ได้เลยจะดิมันคิดไม่ได้เลยผมจะลบเลยน่ะคืออะไรวะเนี่ย
ตีไม่ได้เหรอวะเหี้ยเป็นไรวะ
เร็วเนี่ย
ในวงเป็นอะไรไม่รู้ตีไม่ได้ออกมาต้องออกมา
กลางไฟหน่อย
ต้องมี EMP ว่ะต้องมี EMP ว่ะตรงหน้าแลน
มีทุกคนมี EMP มีทุกคนไม่ได้หรอ
ปักให้หน่อยช่วย
กูปักให้กูปักให้กูปักให้
ปิดยูทูบไม่ได้เนี่ยไม่ออก
ไม่ได้เลยเว้ยพี่ไอ้เหี้ย
กูตีไม่ได้อะไรไม่ได้เหมือนกัน
กูยังยิงไม่ได้เลยเฮียไม่ออก
ตีไม่ออกตีไม่ได้
คือแล้ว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 
ไหวไหวไหวเพื่อนไหวไหวไหว
ไหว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 
เฮ้ยฟังกูปืนบนรถแลเราในแลเรามันยิงฟรีปืนในแลเรามันยิงฟรี
มันเป็นที่อะไรวะยิงไม่ทำอะไรไม่ได้
สามสี่ไม้
มึงขึ้นมาให้ได้นะโคมฐาน
ไปข้างหลังเราเข้าหลังไป
ไอ้เหี้ยขึ้นรถไม่ได้ทำเหี้ย
เพื่อนตกต่อเพื่อนตกต่อ
ขึ้นรถไม่ได้อ่ะ
ไหลพี่กลับมา
ต้องเอาศพบอกนะต้องเอาศพบอกไอ้บอสบอสเอาศพบอกบอส
ก็เหมือนเรามันก็เป็น
มันเล่นอยู่ไม่ต้องรีไม่ต้องรีงั้นโดนผมได้ตบปืนต้อง
ออกเลยออกไปเอารีบเข้ามาเติมเอารีบเข้ามาเติมเอารีบเข้ามาเติม
เราเล่นกระจายไฟนะในไฟบอก
เฮ้ยช่วยเวียนหน่อยเพื่อน
กลางบอกเพื่อนไม่เล่นตรงกลางบอกเพื่อนไม่เล่น
แข่งไม่ได้
ทำเลยไม่ได้เลยทำเลยไม่ได้เลย
เพื่อนมันจะหมดแล้ว
เอาศพเพื่อนมา
เอาดิเอาดิสีขาวหาย
ตายตายตายเอาไปพี่ต่อไปเอาไป
โดนซับกลางไฟโดนซับ
ไฟเรามันวนอยู่
หน้าธนาคารมีสองตัวหน้าธนาคารมีสองตัว
ทำอะไรไม่ได้เลยดูดิกระโดดยังไม่ได้
ช่วยให้
มันตีไม่ค่อยได้มันเป็นไรวะ
เป็นเหมือนกันไม่เป็นไรมันก็เป็นเหมือนกัน
ตีไม่ออกเล่นก่อนเล่นก่อนอย่าเพิ่งบ่นเราอย่าเพิ่งบ่นเล่นก่อน
พี่ดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยข้างหน้ามันเยอะดันขึ้นมาหน่อยข้างหน้าแรงดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อย
ปล่อยไม่ได้
เยอะ
พี่เกตทำมายิงหน่อยพี่เกต
ยิงไม่ได้ยิงไม่ออก
มาขึ้นรถกูมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มองไม่เห็นใครเลย
ยิงเบรกก่อน
ดันขึ้นไปเลยข้างหน้าหน่อย
เซิร์ฟก็ก่ำตาก็กาตรีมาริโอดีกว่าสภาพมึงจะผ่านมาแค่ด่านสอง
กูกำลังขึ้นไปแป๊บนึงไอ้บอกพี่
ตีไม่ได้ออกไปเอามันออกไปเอามันออกไป
มาสมองมาสมอง
เร็วๆไหวอยู่นะไหวอยู่นะตอนเนี้ยไหวมาก
แล้วสมองพี่ปืนมาหน่อยปืนมาแก้บ้างหน่อย
ช่วยสี่แยกกลับมาช่วยกลางไฟ
มากดกลางไฟหน่อยมากดกลางไฟหน่อยมากดกลางไฟหน่อย
เล่นสี่แยกยิงให้ไฟข้างหลังอ่ะเดียวพอ
เพื่อนดันขึ้นมาเล่นบ้านมันต้องบอกเพื่อนดันขึ้นมาเล่นบ้านมันต้องบอกเพื่อนดันขึ้นมาเล่นบ้านมัน
เฮ้ยช่วย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
กลางคนเยอะอะกลางคนเยอะ
ไม่ได้ไอ้สัตว์กูเทไม่ได้
กลางไฟหน่อยกลับกลางไฟหน่อยกลับกลางไฟหน่อย
ดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ออกมามันออกมา
คืนแล้วคืนแล้ว ตามคืนแล้ว เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายคืนแล้ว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  ไอ้ยิงไม่ออก
โดดไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยเล่นมีหน่อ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 ย STAR เล่นมีหน่อยมึงกืนแล้วมึงกืนแล้วมึงกืนแล้ว STAR มึงกืนแล้ว
มันนะขึ้นมาบ้านมันเราไหวเราไหวชุบเพื่อนได้เยอะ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 
เพื่อนเซิร์ฟร้านโจอินเทอร์เน็ตเหมาคือ
กูชุบอยู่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  ชุบเพื่อนอยู่
เอ้ยมาหน้าบ้านมาหน้าบ้าน
ตายเดี๋ยวงอ
อะไรมึงไอ้เหี้ยเพี้ยน
เกิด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 
มึงจูบ้านก่อนดิมึงจูบ้านก่อน
ได้
จูบ้านก่อน
ฮัลโหล STAR คือเพื่อนเพื่อนเข้าวอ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 
เกิดเพื่อนอยู่เกิดชุบเพื่อนอยู่ไอ้ฟ้าเอาดิฟ้าไปเอามันข้างในฟ้าไประเบิดกรุง85ฟ้าไประเบิดกรุง85กูชุบกูชุบกูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่ไปชุบต่อไปเอาไปชุบต่อ
บ้านมันจะคือรับ
กันหน่อย
คือเป็นบ้าน
ปืนเราอะกดไม้เพื่อนเรามากดไม้หน่อยปืนมาหลังบ้านไปดันไปดันไป
หลังบ้านมันปืนคุมอยู่สองคนไอเจใช่ป่ะ
ปืนเยอะปืน
เจออกขวาเลยเจออกขวา
ดันขึ้นไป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 ดันขึ้นเพื่อนเพื่อนดันขึ้นช่วยเพื่อนหน่อย
แก๊งมโนมันจะตายหมดแล้ว
ไอ้ในช่องในช่องในช่องฟ้าช่องฟ้า
เขาวอดิเขาวอเขาวอด้วย
แม่งลองทุกแกนแต่เจ้าไอ้เหี้ย
คือแล้ว
โอ๊ยแทงไม่ได้
ในไฟเคลียร์ใครตีนขับรถอยู่บอสเพื่อนหลังไฟ
ไหนวะลองทุกแก๊งไอ้เหี้ย
อะไรกูลองหน่อย
เหี้ย
ถ้ากูตีออกแล้วมึง
กันกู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 
กระจ้อไอ้เหี้ยลองทุกแก๊งเหี้ยอะไรมึง ใต้ตีนหนีเหี้ย
มา
ชุบหมดเลย
ไปไหนมึง
ไปไหนไอ้เหี้ยตามกูมาดังมาหน่อยขึ้นรถหน่อย ร้านปืนประชาชนร้านปืนประชาชน
ขึ้นรถหน่อยนี่ตามขึ้นมาตามขึ้นมา
ร้านปืนข้างบนอ่ะร้านปืนประชาชนข้างบน
ปืนบน
จะไปไหนมึงไอ้เหี้ย
3,300
ใครลองมึงวะไอ้เหี้ย
ขึ้นรถไปล้างปืนหน่อยขึ้นรถไปล้างปืนหน่อย ล้างปืนหน่อยมาไปชุบหมดเลย
ปืนถือศพเราไปล้างปืนถือศพเราไปล้าง
แล้วขึ้นรถหน่อยขึ้นรถหน่อยขึ้นรถหน่อยสตาร์ขึ้นรถหน่อย
เลิกด่าเฮ้ยมึงฟังกูดิถือศพเราไปล้างปืน
ปืนล้างปืนล้างปืนล้างปืนด่ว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 น
นะปืนผมหลุดนะ
เฮ้ยล้างปืนล้าง
มึงเอามาดิ
บ้านประมูล
7126
ล้างปืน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 
26 7126เร็ว7126นี่เร็วเร็วเร็วมาเร็วมาเร็ว
รถบักไอ้เหี้ย
กูเข้าวอดิบอกเพื่อนเข้าวอดิ
เขาวอด้วยเขาวอด้วยเขาวอด้วยมึงฟังกู
ด่วนด่วน
งานร้านประชาชนนะโหลเพื่อนนะโหล
ได้
ปืนไปล้างปืนพี่ต่อ7 คน
ไปร้านปืน เพื่อนบอกไปร้านปืน7 คนร้านปืน
เฮีย
ขึ้นไม่ได้
รถเป็นไรวะขึ้นไม่ได้
บักบานเลย
เบิกรถได้เลยนะเบิกรถได้ปะ
เปิดแมปเลข7216 7216ได้เลย
งานร้านประชาชนอ่ะ
เนี่ย
งานร้านประชาชน
บนแลน่ะเบิกได้พี่
ขึ้นไม่ได้หรอมันขึ้นไม่ได้
ไม่ได้พี่
โอ้ขึ้นไม่ได้สักคันไอ้เหี้ย
บักรถบักรถบัก
หมดเลยพี่บักหมดเลยบักหมดเลยบักหมดเลย
คันไหนขึ้นได้พาไปเผาดิ
งั้นเอาอย่างนี้ใครใครใครก็ได้ตามคมด่านี่มาหน่อย
มาหน่อยมาหน่อย
ทักไปแล้วคิมมี่ทักไปแล้วส่ง
ดึงให้อยู่
พวกไอพี่ผมรู้แล้วเอาศพไว้ตรงกลางให้คนเฝ้าป่ะไปเอาไปช่วยเพื่อนก่อนได้ป่ะส่วนหนึ่ง
LK ลักกี้หรอกูนึกว่าลิเก
ล้างปืนมาหน่อยเพื่อนโดนงั้นล้าง
เนี่ยงั้นร้านปืนอ่ะ
ไปรถสี่ออกไปรถสี่ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
โอเคโอเคงั้นล้างปืนบนแล้วน้ำเงิน
ไปด้วยไปด้วยเขาด้วยเฮ้ยคงไม่ได้มารับกูหน่อยกูตัวปืน
กำลังไปกำลังไปปืนกำลังไป
ขอปืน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 หน่อยขอกระบอกขอ
มึงไม่ต้องกลัวไอ้เฮียชักโครกมันไม่มีอะไรให้มึงกลัวนะ
ไปด้วยเออผมไม้ไปผมไม้ไปหนึ่งรอ
ไปเล่น
เฮ้ยอย่าไปหมดนะอย่าไปหมดนะ
เอ้ยมึงเฝ้าศพเลยนะ
เยอะมาก
โอ้โห
ตรงร้านเซเว่นหน่อยยิงตรงเซเว่น
เยี่ยมันปิงเท่าไหร่วะเนี่ยพี่
ตรงไหนงั้นร้านประชาชนเหรอ
งานประชาชนพี่
ร้านเสื้อผ้าตรงข้ามร้านเสื้อผ้ามาร้านเสื้อผ้าแลนน้ำเงินอะมาแล้วอยู่ข้างบนอะ
สายสายไอ้ต่อสาย
เลยนี่ป่ะตรงไปซ้ายนี่ป่ะ
ไปหาศพมารวมกันเว้ย
อะไรนะ
ข้างบนข้างบนข้างบนพี่ข้างบน
นะหิ้วศพมารวม
ไหนไหนไหนทำไมมันว้าแบบวะ
ไปแก้มาด้วย
ไอ้เหี้ยมึงรู้ด้วย
หนีดิเหี้ย
ทำอะไรไม่ได้เนี่ย
งานมาดิฟ้ามงานมาดิ
ทำอะไรไม่ได้
ไอ้กูเบื่อเราก่อนแล้วกูอยากกินงอบ้างไอ้สัตว์
เหี้ย
ไอ้โฟนขึ้นมา
มาชิบหายเหี้ย
ตัวข้างหลังนู่นน่ะเพื่อนปั๊มอยู่
ไอ LK ไอ LK เหี้ยเคมทุกอย่างเคมทุกอย่างที่หนึ่งไอ้สัตว์แต่แพ้พวกกูไอ้ควยรู้มือไอ้เหี้ย
ตายปะ
ผมไล่มันมา
ไม่ตาย
ไอ้บนเขาอ่ะ
ค้างอย่างเงี้ย
อยู่มันหายอ่ะ
มึงตีไม่ได้อ่ะมาบึ้ดจำบึ้ดมาช่วยกันบึ้ดจำบึ้ดดีกว่ามาบึ้ดจำบึ้ดบึ้ดจำบึ้ดบึ้ดจำบึ้ด
ใครไม่มีอะไรทำขึ้นรถแล้วไปพาวรถกัน
เฮ้ย
ไอ้มึงกลับศพตรงกลางก่อน
เฮ้ยมันแทงไม่ได้อ่ะเป็นไรอ่ะ
ตรงกลางเราชนะแล้วเพื่อนไปกลับกลางชนะ กลางศพกลางกลางศพกลางแล้วไปเผาเพื่อนไป
หลุดไปเยอะนะ
เฮ้ย
มันมีตัวแคสอยู่บนเขาบนเขาบ้าน SMD คนหนึ่งนะ
ไอ้กูแทง
กูตีไม่ได้ไอ้สัตว์
เออแทง
โอ้โห
ตกไปด้วยเนี่ยผมตามมาแล้วเนี่ยผมได้ผมเพื่อนแล้วแต่ว่า
ไอ้บ้ามึงตามมาดิ
น่าจะแคสเพราะรถจอด
ให้พี่กัดกลางก่อนแล้วเราเพื่อน
ตายบ้านประมูลใช่ไหม
ไป
ใช่บ้านประมูลเลยบนเขาบ้านประมูล
รถสี่มา
ตอนนี้มันอยู่บนเขา
มันเข้าวอลด้วยมัน
เขาสนามม้า
พาไปพารถดิครับไปพารถดิ
มันอ่ะใครอ่ะเพื่อนเราหรือมันวะ
พารถ
ที่นี่เราไปใส่กะเพราก็ได้
เอาเชี่ยมีคนเผา
หน้าเผาหน้าเผาล่วง
ไอ้เนี่ย
หน้าเผาเยอะ
กดให้หน่อยกดให้หน่อยหน้าเผาไหน
เอาเดี๋ยวดิหน้าเผาหน้าเผาหน้าเผาเผาข้างเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้าสนอ
เอาศพมาวางหน่อยเอาศพ
ยิงดิยิงดิยิงดิ
เอาศพมาวางก่อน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 หน้าแลน
ยิงไม่โดน
ยิงให้ยิงให้ยิงให้แล้ว มีอีกปะ
ปวดเลยมันนะกูส่งเพื่อนมา
เอาศพ
ใจเย็นนะไอ้ร้านปืนเคลียร์ยังพี่ร้านปืนเคลียร์เข้าวอลแล้วก็มาตรงกลางก่อนพี่มาตรงไฟเราก่อนพี่ ร้านปืนอ่ะมาก่อนมาก่อนเดี๋ยวเราโดนชุบมันรอดเยอะมันรอดเยอะ
เฮ้ยรถเป็นเหี้ย
มันรอดเยอะพี่เรามารวมก่อนเรามารวมก่อนเดี๋ยวมันมากู้
โอ้ป้าผมอยู่หน้าตู้อ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลพาผมไปพารถหน่อยดิ
มาขึ้นมาขึ้นมา วาร์ปจัดเลยวะ
โอ้โห
ขึ้นได้ไหม
ได้ครับได้
เข้าวอลด้วยนะไม่ครบเลย
ปิง1,600อ่ะยังไงวะพี่ไหวเล่นไหวเหรอ
มันเล่นยากอ่ะ
อย่างนี้มันเล่นไปก็แบบไม่สนุกอ่ะบอกเลย
เฮียมึงอย่าร้องอะไรเยอะดิสู้ดิวะมึงก็เล่นไปเหอะเฮีย
มารวมกับพี่มาหอมกันพี่มาพี่
เพื่อนเก็บตัวหลุดอยู่เพื่อนเก็บตัวหลุดอยู่หน้า
โอเคงั้นผมกลับก่อนนะ
พาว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 อยู่หน้าพาวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงคนนึง
กูเพิ่งหลอกให้มันนี่นึงไปอย่าง
เอาลงครับ
มึงเอามาดิมึงเอามาดิตัวกากเลยนี่ว่า
รวมพี่จะส่งมารวมส่งมารวม
เอาตัวกากเลยนี่ว่า จะยิงไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
ตัวกากเลยนี่ว่าไอ้เหี้ย
ของข้างหมวก
ใช่ใช่
หาย5 คนนะเพื่อนหาย5 คนนะ
เพื่อนหาย5 คนนะเอ้ยมึงเข้าวอลดิ
บางคนยังไม่เข้า ตัวกลางเลยนี่ว่าเอามันดิเอาไม้ซ้ำดีกว่าเอาไม้ซ้ำเอาไม้ซ้ำดีกว่า
ใครมีไม้เป้าเลยมาลงมาเลย
ตีมาดิกูยิงก่อนให้
จะได้ไม่หาย
ใหม่อะหายเผาใหม่หายนะ
พาใหม่หาย
เข้าวอลดิ
พาใหม่ครับเขารถใครบักพาใหม่ เอาดิ
เรียบร้อยเลย
อะไรบ้างอะไรบ้าง
ครับตอนเนี้ย
เย็นใจเย็นอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งเอาไปพี่ใจเย็นอย่าเพิ่งเอาไปอย่าเพิ่ง
ศพไปเพิ่งศพไปเพิ่งศพไป
รอก่อนนะเพื่อนเก็บตัวหลุดเพิ่ม
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ตัวนี้คุณนั่นนี่ฮะ
ตัวยืนอ่ะ
ยิงให้ยิงให้ดิยิงให้ ร้องดิมึงร้องดิมึงร้องดิ ร้องดิ ไปซักศพไปซักศพซักศพ
เราสีแดงเจ้าพี่
กูทำเหี้ยอะไรไม่
เอามันมาเนี่ยเอามันมาเนี่ยมันไม่เปลี่ยนศพนะ
ไอ้บ้าปอบไอ้บ้าปอบไอ้บ้าปอบโดนพี่กูไอ้บ้าปอบ
มีอยู่สองคนสามคนเอง
ระวังเขาเข้ามาชุบนะ
เราโคตรน้อยพี่ในไฟเราโคตรน้อย
กลับไปอยู่ให้กลับไปอยู่ให้
ปืนขอบคุณแน่ๆเลย
รถไม่ได้มีใครเป็นหมูกูบ้าง
ต้องพาวหายพาวหาย
เผาหายไอ้เผาใหม่หาย
มีใครไปรับ
ช่วยกันรับมะพร้าวเลยช่วยกันรับเพื่อนมะพร้าวหน่อยช่วยกันรับเพื่อนมะพร้าวหน่อย
ช่วยรับเพื่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้วช่วยรับ อุ้มศพคามือด้วยนะแล้วมะพร้าวอ่ะ
คุมศพไปนะคุมศพนะปืน
อุ้มศพคามือขึ้นรถได้นะ
ใครมีรถสี่อ่ะ
ขึ้นมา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 ใครจะไปพาวขึ้นมา
ผมได้แล้วพี่ผมได้แล้ว
ฮัลโหลอุ้มศพคามือแล้วมาพาพี่คิมเดี๋ยวพาไปพาพี่คิมอุ้มศพมาพี่มาเดี๋ยวพาไปพา
ผมมีรถแล้วผมมีรถแล้ว
โอเค ใครมีรถก็อุ้มศพคาไว้บนรถเลย ใครขึ้นรถได้แล้วอ่ะมันจะได้ดูว่าอุ้มศพคารถไว้เลยน้อง เออ ฮัลโหลใครขึ้นรถได้แล้วอ่ะอุ้มศพเลยขึ้นรถ